มาตรการที่กลุ่ม G7 ใช้ ในการคว่ำบาตรคือกลุ่มอุตสาหกรรมนะครับใช้ในการคว่ำบาตรรัสเซียแน่นอนฮะย่อมมีรัสเซียย่อมได้รับผลกระทบ และแน่นอนเช่นกัน ก็จะมีการเอาคืนนะครับฝั่ง ประเทศอุตสาหกรรมหรือกลุ่ม G7 แน่นอนตอนนี้นะฮะรัสเซียจีนอินเดียรวมทั้งประเทศไทย นะครับก็ได้มีการจับมือกันเลิกใช้เงินดอลลาร์นะครับเป็นการค้าขายในกลุ่มตลาดใหม่ สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะฮะเมื่อวานไม่ได้เจอกัน1วันวันนี้ก็มานอกสถานที่ นะครับประเด็นที่น่าสนใจนะครับวันนี้คงเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศสถานการณ์ตอนนี้ทั้งเศรษฐกิจสังคมรวมทั้งการเมืองกำลังวุ่นวาย นะครับซึ่งโดยเฉพาะพลังงานกำลังส่งผลกระทบไปทั่วโลกเลยทีเดียว ตอนนี้นอร์เวย์ก็ละส่ำนะครับออสโลยกระดับการเตือนภัยก่อการร้ายสูงสุด หลังมือปืนบุกกราดยิงในบาร์เกย์ชื่อดังท่ามกลางทั่วโลกนะครับเฉลิมฉลองเสรีภาพ ชาวสีรุ้งอย่างคึกคักนะครับสำนักข่าวเอเจนซี่รายงานว่า สำนักงานความมั่นคงของประเทศนอร์เวย์นะครับยกระดับการเตือนภัยร้ายขั้นสูงสุดขึ้นช่วงเช้ามืดนะฮะ 25 มิถุนายนที่ผ่านมาเกิดเหตุกราดยิงในบาร์เกย์ชื่อดัง กลางกรุงออสโกทำให้มีผู้เสียชีวิต 2 คนได้รับบาดเจ็บอีก 21 คนนะ เกิดขึ้นก่อนพาเลทไพรส์นอร์เวย์จะเริ่มทำการเฉลิมฉลองเสรีภาพของชาวร่วมเพศอย่างสุขคึกคัก ในขณะที่สื่ออังกฤษ <coughs> มีการแฉเจ้าชายชาว ส่งรับกระเป๋าใส่เงินสด 3 ล้านยูโรจากชีคของกาตาร์ สำนักข่าวเอเจนซี่นะครับรายงานว่าเจ้าฟ้าชายชาวแห่ง เวลส์นะครับทรงรับเงินสดจำนวน 3 ล้านยูโรในกระเป๋าระหว่างพบกับอดีตนายกรัฐมนตรีของกาตาร์ เมื่อปี 2011 ถึง 2015 มีรายงานว่าที่ปรึกษาประจำของพระองค์นับเงินสดด้วยตนเองระหว่างส่งมอบ สำนักงาน พระตำหนัก แคลเลนนะครับโต้ทุกขั้นตอนนั้นโปร่งใสนะครับเป็นเงินที่บริจาคเข้ามูลนิธินะครับเพื่อการอุปถัมภ์ในขณะที่ยูเครน นะครับถูกถล่มหลังเสียซีวีโรโดเนสนะครับยูเครนเผยภาคเหนือถูกเบลารุสทำการโจมตี สำนักข่าวเอเจนซี่รายงานว่ารัสเซียนะครับทิ้งระเบิด ถล่มนะครับยูเครน นะครับตั้งแต่ 26 มิถุนายนที่ผ่านมาหรืออีกหนึ่งวันหลังจากที่ยิงขีปนาวุธโจมตีเป้าหมายทั่วยูเครนและกองกำลังมอสโกยึดซีวีโรโดเนตได้อย่างสมบูรณ์เรียบร้อย หน่วยข่าวกรองของยูเครนยังระบุว่าการโจมตีทางอากาศอย่างหนักหน่วงที่แคว้นเชอร์กีนีกีกิฟนะครับทางเหนือ มีต้นเหตุต้นทางมาทางเบลารุสเชื่อมโยงโดยตรง กับความพยายามของเครมลินในการดึงประเทศเพื่อนบ้านแห่งนี้เข้าสู่สงครามยูเครน ในขณะที่เยอรมนีก็รูดม่านนะครับเปิดประชุม summit G7 กล้าคาดจะ คลายเครียดนะแล้วก็ถกเรื่องสงครามยูเครนรวมทั้งเรื่องของพลังงาน รอยเตอร์รายงานว่านายกรัฐมนตรีโอลาฟ ชอนแห่งเยอรมนีต้อนรับผู้นำ G7 ที่เดินทางไปทำการประชุมสุดยอดผู้นำเป็นเวลา 3 วันเริ่มต้น ซึ่งคาดว่าประเด็นหลักหนีไม่พ้นสงครามยูเครนและผลลัพธ์ที่ กินวงกว้างตั้งแต่การขาดแคลนพลังงานจนกระทั่งในเรื่องของวิกฤตอาหาร ในขณะที่การประชุม G7 นะครับ เล่นใหญ่ทีเดียวเสียงส่วนใหญ่ก็เห็นพ้องแบนทองคำจากรัสเซีย เล่นงานแหล่งทุนทำสงครามในยูเครนมหาอำนาจโลกนะครับเห็นพ้องแบนการส่งออก ทองคำจากรัสเซีย ระหว่างเปิดฉากการประชุม G7 ซึ่งมีเป้าหมายใช้มาตรการใหม่ๆเพื่อกำจัดแหล่งทุนในการทำสงครามของมอสโกและยกระดับศักยภาพการป้องกันตัวเองของยูเครน ประธานาธิบดีโจไบเดนแห่งสหรัฐอเมริกาและบรรดาผู้นำอุตสาหกรรมชั้นนำของโลกกำลังรวมตัวกันที่รีสอร์ทชรอสนะครับ ที่เชิงเขาซุกสปิเซอร์ซึ่งเป็นภูเขาที่สูงที่สุดในเยอรมนีจากนั้นทั้งหมดมุ่งหน้า สู่กรุงมาดริดเพื่อหารือกับพันธมิตรนาโต้ต่อไป นะครับในขณะที่วัยรุ่น 22 คนตายเกลื่อน เสียชีวิตปริศนากลางไนท์คลับในแอฟริกาใต้ เจ้าที่แอฟริกาใต้กำลังทำการสืบสวนการเสียชีวิตอย่างปริศนาของวัยรุ่นอย่างน้อย 22 คนในคลับแห่งหนึ่งเนื่องจากตรวจสอบเบื้องต้นไม่พบร่องรอยอย่างไรนะครับ เจ้าที่ความปลอดภัยท้องถิ่นให้กับสำนักข่าว ABC นะครับปฏิเสธความเป็นไปได้ที่เหตุเหยียบกันชุลมุนวุ่นวายเป็นต้นตอของการเสียชีวิต เนื่องจากไม่มีร่องรอยอาการบาดเจ็บใดๆทีมนิติเวชนะจะเก็บตัวอย่างและชันสูตรว่ามียาพิษใดๆนะครับหรือไม่นะครับอีกเหตุการณ์หนึ่งที่น่าสนใจคือมาเลเซียนั้นตอนนี้ก็เดือดเลยทีเดียวฮะอัตราเงินเฟ้อพุ่ง ประชาชนทุกข์ยากแต่นายกรัฐมนตรีก็ปรากฏว่าใส่เสื้อแบรนด์หรูตัวละครึ่งแสนนะครับ ผู้คนสื่อสังคมออนไลน์นะครับถกเถียงกันเรื่องชุดของนายกรัฐมนตรีอิสมาอิล ซาบรินนะครับแห่งมาเลเซียอีกรอบหนึ่งคราวนี้เกี่ยวกับ เสื้อยี่ห้อหรูนะครับเบอร์เบอรี่นะครับมูลค่า 6,900 ริงกิตหรือประมาณ 55,000 บาท ออกงานซึ่ง เกิดขึ้นท่ามกลางเรียกร้องค่าครองชีพนะฮะที่สูงขึ้นเรื่อยๆ กระนั้นนะครับภาพที่แตะให้ความสนใจในสื่อสังคมออนไลน์ไม่ใช่ภารกิจดังกล่าวท่าทีของผู้นำกลายเป็นเสื้อเชิ้ต แขนสั้นโทนแดงที่เขาสวมใส่ จากข้อมูลของเว็บไซต์เบอร์เบอรี่พบว่าเสื้อตัวนี้มีมูลค่าสูงมันโหมกระพือความไม่พอใจ ประชาชนบางส่วนที่กำลังได้รับความเดือดร้อนจากสินค้าราคาแพงนะครับมาตรการคว่ำบาตรรัสเซีย นะครับเข้าตัวฝรั่งเศสปรากฏว่าเป็นชาติล่าสุดคิดย้อนยุคกลับมาใช้พลังงานถ่านหิน ฝรั่งเศสกลายเป็นประเทศล่าสุดเตรียมทบทวนเลือก พลังงานนะครับสืบเนื่องมาจากสงครามในยูเครนนะครับกำลังมองหาความเป็นไปได้ในการกลับมาเปิดโรงงานพลังงานถ่านหินอีกครั้งทั้งที่เพิ่งเปิดใช้งานนะฮะ ไปเมื่อไม่นานมานี้ก็จะกลับมาใช้อีกรอบหนึ่งในขณะที่สเปน เผยนาโต้นะครับยังไม่เคยพิจารณา รับยูเครนเข้าร่วมเป็นสมาชิก รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของสเปนได้ให้สัมภาษณ์กับหนังสือพิมพ์แอลปารีสนะครับว่านาโต้ เชิญประธานาธิบดีโวโลโดมีร์ เซเลนสกี้เข้าร่วมการประชุมที่กรุงมาดริดที่กำลังจะมาถึงแต่ไม่ได้หมายความว่า ทางกลุ่มมีแผนเชิญยูเครนเข้าเป็นสมาชิกในอนาคตอันใกล้แต่อย่างใด นะครับในขณะที่ คนหลายพันคนประท้วงนาโต้นะครับในสเปนบอกเอาความสงบคืนมานะครับเอาสงครามกลับคืนไป ผู้ชุมนุมต่อต้านนาโต้หลายพันคนเดินขบวนประท้วงที่กรุงมาดริดประท้วงไม่เอาสงครามของพันธมิตรทหารแห่งนี้นะครับก่อนการประชุมซัมมิตนาโต้ที่เมืองหลวงสเปนซึ่งจะมีขึ้นในช่วงกลางสัปดาห์ นะครับในขณะที่ศรีลังกาเป็นประเทศที่กำลังล่มสลายทางเศรษฐกิจปรากฏว่าส่งสองรัฐมนตรีบินด่วน เข้ากรุงมอสโกซื้อตรงน้ำมันถูกจากปูตินท่ามกลางทั่วประเทศ ปั๊มหมดนะครับ สำนักข่าวเอเจนซี่ AP สำนักข่าวรอยเตอร์รายงานตรงกันว่า ล่าสุดเตรียมส่งรัฐมนตรี2คนบินเข้าไปรัสเซียเพื่อหารือช่องทางความช่วยเหลือ เพื่อให้ได้ถึงพลังงานราคาประหยัดสลับการจัดซื้อโดยตรงจากมอสโกเกิดขึ้นท่ามกลางน้ำมันหมดทั่วประเทศ เตือนประชาชนไม่ต้องเข้าคิวรอเพราะขนส่งยังไม่เข้ามา นะครับสำนักข่าว AP รายงานว่ารัฐมนตรีศรีลังกานะครับเปิดเผย เตือนประชาชนชาวศรีลังกาโดยทั่วไปไม่ต้องรอคิวซื้อน้ำมันที่ปั๊มโดยให้เหตุผลว่าการขนส่งรอบใหม่นั้นเกิดความล่าช้าเนื่องจากปัญหาการเงินและด้านโลจิสติก ในเชิงงานวิเคราะห์นะครับตอนนี้ทั้งมาเลเซียนะครับทั้งปากีสถานแล้วก็ประเทศอื่นๆทั่วโลกกำลังเผชิญกับปัญหาเดียวกันคือ 1 อัตราเงินเฟ้อ 2 สภาวะเศรษฐกิจที่ตกต่ำและก็ราคาน้ำมันที่แพงขึ้น ประเทศที่ค่อนข้างจะหนักตอนนี้ก็คงจะหนีไม่พ้นศรีลังกานะครับอย่างไรก็ตามเกมที่เกิดขึ้นทั้งหมดน่าสนใจ นะครับเพราะตอนนี้เกี่ยวข้องกับเรื่องที่ทำสงครามในยูเครน นะครับสงครามในยูเครนกลุ่มนาโต้นะครับก็ออกมาต่อต้านรัสเซียอย่างเต็มรูปแบบแต่ก็ไม่เปิดสงครามเองนะครับปล่อยให้ยูเครนทำสงครามใช้หลักสงครามตัวแทนถ้าแพ้นาโต้ก็ไม่ได้แพ้ด้วย นะครับที่สำคัญก็คือว่าอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆที่ยูเครนเอาไปยูเครนจะต้องเป็นลูกหนี้ นะครับของทางประเทศต่างๆที่ส่งอาวุธไปนะครับบางส่วนก็สนับสนุนส่งฟรีนะแต่ส่วนใหญ่ต้องซื้อนะครับแม้จะเปลี่ยนประธานาธิบดีในยูเครนไปสุดท้ายก็ต้องมาจ่ายค่าสินไหมทดแทนนะ จากการซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์จากประเทศต่างๆด้วย ในเชิงงานสังเคราะห์ไม่ใช่เฉพาะยูเครนเท่านั้นที่มีการสะสมอาวุธตอนนี้ประเทศต่างๆรอบๆรัสเซียรอบๆยูเครนนะต่างสะสมอาวุธกันเป็นจำนวนมาก มาตรการการคว่ำบาตรเพิ่มเติมที่จะไม่มีการส่งออกทอง นะครับไปยังต่างประเทศของรัสเซีย นะครับเพื่อที่จะหาทางบีบให้รัสเซียนั้นพ่ายแพ้สงครามยิ่งทำลักษณะดังกล่าวในกลยุทธ์นี้เรียกว่ากลยุทธ์การตัดเสบียง แต่ยิ่งทำลักษณะดังกล่าวยิ่งแน่นอนราคาพลังงานจะพุ่งสูงขึ้นวันนี้ฝั่งสหภาพยุโรปกำลังวุ่นวาย อย่างหนักและลามไปทั่วโลกต้นเหตุทั้งหมดที่เกิดปัญหาเหล่านี้เพราะสหรัฐพิมพ์พันธบัตรนะครับหรือพิมพ์แบงก์โดยไม่มีการมานำทองมาค้ำประกันแล้วดันออกพันธบัตรขึ้นมานะครับและให้คนไปซื้อพันธบัตร จากนั้นไม่มีพอจ่ายก็เอาสร้างพันธบัตรใหม่ก็ไปจ่ายดอกเบี้ย ของเก่าเป็นแบบนี้ทบต้นทบดอกทบต้นทบดอกสุดท้ายต้องเดินเกมทำสงครามอดีตที่ผ่านมาเนี่ย ก็เป็นสงครามโลกครั้งที่1สงครามโลกครั้งที่2แต่ที่ยาวๆนี่คือสงครามเวียดนามเป็นบทเรียนเลยพอพ่ายแพ้ปุ๊บประธานาธิบดีต้องรับผิดชอบ จึงเป็นที่มาของการลอบสังหารประธานาธิบดีเสียชีวิตไปถึง2คน นะครับนั่นคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสถานการณ์ตอนนี้ นะครับมาตรการที่กลุ่ม G7 ใช้ ในการคว่ำบาตรคือกลุ่มอุตสาหกรรมนะครับใช้ในการคว่ำบาตรรัสเซียแน่นอนฮะย่อมมีรัสเซียย่อมได้รับผลกระทบ และแน่นอนเช่นกัน ก็จะมีการเอาคืนนะครับฝั่ง ประเทศอุตสาหกรรมหรือกลุ่ม G7 แน่นอนตอนนี้นะฮะรัสเซียจีนอินเดียรวมทั้งประเทศไทย นะครับก็ได้มีการจับมือกันเลิกใช้เงินดอลลาร์นะครับเป็นการค้าขายในกลุ่มตลาดใหม่ ซึ่งก็ถือว่าเป็นความสัมพันธ์อีกรูปแบบหนึ่งนะครับในขณะที่สหรัฐอเมริกาก็มีการจัดตั้งกลุ่มการค้าเช่นกันประเทศไทยไปทุกกลุ่ม สถานการณ์โดยภาพรวมในเชิงงานสังเคราะห์ตอนนี้นะครับสถานการณ์ดูท่าจะเลวร้ายมากขึ้น นะครับเพราะการประชุมกลุ่ม G7 คว่ำบาตรเรื่องของ ทองนะครับที่จะส่งออกซึ่งเป็นขุม กำลังหรือขุมเงินมากขึ้นนั่นหมายความว่าหนีไม่พ้นรัสเซียจะทำการตอบโต้หนักขึ้นถึงแม้ว่านะครับสหรัฐอเมริกาจะเดินสายนะครับไปพบกับผู้นำกลุ่มโอเปกนะฮะซึ่งไม่รวมรัสเซียนั่นหมายถึงกลุ่มโอเปกทั้งหมดเนี่ยสหรัฐอเมริกาโดยเฉพาะประธานาธิบดีโจไบเดนจะเดินสายหวังราคาให้ต่ำลงแต่เกมตอนนี้ไปบีบรัสเซียแบบนี้โอกาสที่รัสเซียจะยอมนั้นยากเลยทีเดียว นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
บ้านเมืองเฮารุ่งเรืองพร้อมอยู่หมู่เหล่า หมู่เฮาล้วนพงเผ่าศิวิไล เพราะจานชวนกันยินดีแปรมปรีดีใจห้องเฮาว่าไทยแผ่นดินพื้นใหญ่บัดใจชาติเขา แต่ก่อนนี้มีแค่แดนนับว่ากว้างใหญ่ ได้ไว้พลีเลือดเนื้อแลกเอา ปั้นออกฮบประวันภัยมอบความเป็นไทยมาฮือเฮาแต่ครั้งมานการเก่าชาติเฮาเป็นห้องชาติไทย บ้านเมืองควรประเทืองไว้ดังตาก่อนแน่นอนเนื้อและเลือดพลีไป เพราะฉะนั้นเฮาควรยินดีมีความภูมิใจแดนดินถิ่นไทยรวบรวมไว้ได้แสนจะยากเข็น ยากแค้นเคยกู้แดนไว้อย่างบากบั่น ก่อนนั้นเคยแตกสานซ่านเส้น แม้กระนั้นยังห่วมใใจ ช่วยกันต้มไทยคือห่มเย็นมาเดี๋ยวนี้ไทยดีเด่นห่มเย็นสมสุขเรื่อยมา อยู่กินบนแผ่นดินท้องถิ่นกว้างใหญ่ ชาติไทยนั้นเคยใหญ่ในบุรพา ก็เจ้าดูธงไทยใจจงปรีดาชาติไทยอยู่มาด้วยความผาสุกถาวรสดใส มาเดี๋ยวนี้ไทยเจริญวิสุทธิ์ผุดผ่อง พี่น้องจงแส่สองชาติไทย หักษาไว้ให้มั่นคงเธอทองไตรรงค์เด่นไกล ชาติเชื้อเฮายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเมืองนอง อยู่กินบนแผ่นดินท้องถิ่นกว้างใหญ่ ชาติไทยนั้นก็ใหญ่ในบุรพา ก็เจ้าดูธงไทยใจจงปรีดาชาติไทยอยู่มาด้วยความผาสุกถาวรสดใส มาเดี๋ยวนี้ไทยเจริญวิสุทธิ์ผุดผ่อง พี่น้องจงแส่สองชาติไทย หักษาไว้ให้มั่นคงเธอทองไตรรงค์เด่นไกล ชาติเชื้อเฮายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน